เวลา 10:37 นาทีวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานปาลาเดมายอร์กา เมืองปาลา เกาะมายอร์กา ราชอาณาจักรสเปน โดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 8886 ใช้เวลาบินประมาณ 12 ชั่วโมง เพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบประเภท TP52 รายการปอร์โตพอร์ทัล 52 Super Series Sailing Weeks ของรายการ TP52 Super Series 2024 มีนายวงศิษฐ์วรทรัพย์ เอกอัครราชทูตณกรุงมาดริด พร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ TP52 Super Series 2024 เป็นการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ระดับโลก มีนักกีฬาเรือใบที่มีชื่อเสียง รายการอเมริกาคัพ และระดับโอลิมปิกเข้าร่วมการแข่งขัน และมีผู้ให้ความสนใจติดตามชมการแข่งขันจำนวนมาก โดยครั้งนี้จัดขึ้นณท่าเรือปอร์โตพอร์ทัล เมืองปาลา เกาะมายอร์กา ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะแบเลียริก ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตก ใกล้ชายฝั่งของสเปน การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงลงแข่งขันร่วมกับทีมวายุ ทีมเรือจากประเทศไทย ซึ่งเป็นทีมที่ทรงเคยร่วมการแข่งขันเรือใบประเภท TP52 มาแล้ว 2 ครั้ง ในรายการภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตตาครั้งที่ 35 ที่จังหวัดภูเก็ต และการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวไทยที่จังหวัดเพชรบุรี โดยครั้งนี้มีเรือใบจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 13 ทีม จาก 9 ประเทศทั่วโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน